แล้วอันนี้ก็เป็นเกมลุกฝั่งนู้นก็เป็นเกมรับ พอจบแล้วก็สลับข้างกันเลยมาต่อท้าย เรียบร้อยออก มีของอะไรปล่อยออกมา นี่ไงไงประตูไหนประตูนี้ใช่ไหมนี่เรียบร้อย
ยิงก็ได้นะยิงก็ได้
ตามมาทางนี้ดิเดี๋ยวเฉลิมไปทางนู้นดิวนกันดิ สลับกันดิสลับกันดิ
เรียกสลับกันใช่ไหม
สลับดิก็วนไปเงี้ยเหมือนวันที่แล้ว อันนี้ก็เป็นเกม ลุก ฝั่งนู้นก็เป็นเกมรับเรียบร้อย ก็จีออกบอลมาให้โต้ ออโต้เป็นเกมลุกก็จีวิ่งมากดดัน อ้าวโอ้ยโอ้ยไปไหนไปไหนช่องนี้ช่องเขียว <laughs> เสร็จก็จีสายสกัด
ไม่
อาจารย์
เฮ้ย เหี้ยเบอร์หนึ่งหลักห้า ดูดิเบอร์หนึ่งหลักห้า ดึงกลับไอ้นี่รู้
ยิงยิง เอาไม่ยอมเอาก็จีเป็นเกมลุกมา โอ้ยาวยาว
มึงโดนดัก
เรียบร้อยลุกดิลุกเร็วๆลุกเร็วๆเรียบร้อยเอามาสลับข้างกัน สีเหลืองเจอใครอ่ะ ก็จีไหวไหมเจอสีเหลืองไหวไหม เอามาก็จีรับเป็นเกมลุกส่งบอลมาให้ก็จีก็จีเป็นเกมลุก เอาก็จีเป็นเกมลุก ไปทางนู้นไปทางนู้น
โอ้ย
โอ้เร็วเร็ว
แกเรตเบล
<laughs> แฉะ
โอ้ย
เฮ้ยสีเหลือง
อยู่นี่
เฮ้ยเอาประตูนู้นด้วยเอาประตูนู้นด้วย เรียบร้อย สีเหลืองมาทางนี้ก็จีไปทางนู้นโอ้โหชุดเล็กแม่งเหนื่อยบอกเลยวนเร็วจัดเอาแต่ได้พักอยู่ เอาบอลไปฝั่งนู้น ก็จีไปฝั่งนู้นเอาตัวไปด้วย
นี่
นี่
จูเนียร์
นี่คือตาติไก่ครับตาติไก่ <laughs> นี่โดนเบียดมันลื่นลื่น
จะตั้งมันก็ออกทำไม ยิงไปได้ไงวะ
กระชับพื้นที่ไงกระชับพื้นที่ให้เล็กลงแต่พอดีมันเลย
หนูคิดว่าไอ้นี่เป็นประตู
ไม่ใช่ไม่ใช่ประตูคือซ้ายกับขวา ตรงกลางคือช่องวิ่ง
เฮ้ย เว้ย
เอางานเข้าแล้ว
อยากเจอไก่โตอ่ะ
<laughs> บุคคลวันนี้ครับบุคคลปริศนา
เรียบร้อย
เจอกับพี่เวฟนี่ ไม่ตรงเจอกับโต้ครับตีเล้ง เอาเลี้ยงผ่านเลี้ยงผ่านเลี้ยงเข้าไปเลย เปลี่ยนกฎนะครับเป็นเลี้ยงผ่าน ออกบอลมาแล้วครับ ซีเล้งเบอร์20วิมานมะม่วงหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลี้ยงเข้าไปเลยเลี้ยงเข้าไปเลยเลี้ยงเข้าไปเลย
ยามจัดยาม
หยามจัดไม่เอาเข้าด้วยเอาโดนแล้วเหมือนลอยโอ้ยสไลด์
อุ้ยโหเล่นเนาะเล่นอ่ะ
ห้ามสไลด์ห้ามสไลด์เดี๋ยวเจ็บ
สไลด์
เดี๋ยวเจ็บกัน ตูดท้อง
ไม่ล้างสูตร
โอ้ย โอ้ยรอดขา
ทำได้ไง
โอ้ยระวัง สีเล้งมันไม่ยอมครับ เป็นไง แต่อ้อมโอ้ เดี๋ยวก็เหนื่อยหอบแล้วโอ้ยไม่ยิงไม่ยิงเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง จบจบจบคนต่อไป ไปนู้นสีเล้งไปนู้นตัวนี้
ให้น้องพักก่อนน้องพักก่อนไปครับ
ฮึบ
ที่มันรู้แล้วเนี่ย
รู้ก็โดนอยู่ดีบางทีรู้เลย
ใช้จิตวิญญาณเนี่ย
ตาตีไก่ตาตีไก่ มองหน้า โอ้ยเฉลิมบอลเราเก่าเก่าแก่ โอ้ยอย่าสไลด์อย่าสไลด์
มาดิ
กรรมการควักใบเหลืองแล้ว
เจอกับสีเลงแล้วแม่งเหนื่อยว่ะ
นี่
จ้องหน้ากันแล้วครับ
อุ้ยอุ้ยลูกสุด โอ้ยโดนแล้วโดนจนได้โดนจนได้
อันนี้ stop ตามนี้นะเดี๋ยวจะสอนเรียกฟุตบอลให้ฟุตบอล
นี่อ้าวสอนฟุตบอลนะครับโค้ชสอนฟุตบอล
ไอ้จะเริ่มมาเนี่ยเริ่มมาเนี่ย อ่ะ ถ้าเรายืนเท้านำเท้าตามด้วยเท้าด้านขวายืนข้างหน้าใช่ไหม เอียงก็จะยืนอยู่อย่างเงี้ยเท้านำเท้าตามใช่ไหมเขาเดินต้องออกไปดิ ได้แค่ก้าวแบบนี้สกัดบอลมาแต่ถ้ายืนเหลี่ยมนี้ เท้านำเท้าตามด้วยเท้าซ้าย เฉลิมไป โดนเลยปะ ถ้าเป็นเท้านี้นำ เฉลิมแตะเราก็ได้แค่ก้าวเสร็จ ฝ่ายจะสปรินตัวตามไปไม่ทันแล้วแต่ถ้าเป็นเท้าซ้ายยืนเท้านำเท้าตาม โชนเสร็จลูกบอลอย่างนี้ เราครอบครองบอลต่อเห็นไหมแต่ถ้ามันมาเหลี่ยมนี้ คราวนี้เข้าใน ปึ๊บขาขวาเก็บ ครับแค่นี้เองอ่ะพูดต่อไป
คุณต่อไป
เท้านำเท้าตาม
เย้
เหลี่ยมรอบยืนเท้าไหนเหลี่ยมไหนยืนเท้าไหน
ไม่รอดักคืน เสมอได้เหรอ
ไป
ออโต้แต่ออโต้แล้ว
คลิปนี้ตัดออกแล้วครับ
<coughs> ออโต้ครับ กับก๊อตจิออโต้เป็นเกมลุกก๊อตจิเป็นเกมรับ มันเข้าไปแล้วนะออโต้ เรียบร้อยก็จีสายสกัด
เฮ้ยไอ้นี่เลี้ยง
ไอ้เลี้ยงวนออกไปข้างนอกจนเข้ามาข้างใน หัวเราะด้วยหัวเราะด้วย
ได้ครับได้ครับ
พี่เวฟครับเจอกับต้น
ไอ้เดี๋ยวกูยังชนะมึงอยู่นะ
โอ้ลื่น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  เรียบร้อยเรียบร้อย
สลับสลับนะสลับนะ
เอาก็จีเป็นเกมลุกครับ
ก็จริงโอ้ย หนีไปเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยงเข้าเลี้ยงเข้า
ตายแน่เลย
เอายังไงยังไม่จบอีกเหรอ
ตายได้แต่ผมไม่ตาย
ยังไม่จบอีกเหรอ
เมื่อกี้ยิง ถูกช่องนะแค่ยิง
<laughs>
เดี๋ยวเข้าไป
ไอ้จีเหลียงไม่ยิงช่องอ้า
เฮ้ย
ยิงผิดช่องยิงผิดช่อง
เอาจบจบจบพัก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 
อ่ะจบจบจบอ่ะคู่ต่อไป
นู่นสีส้มนี่เห็นไหม สีส้มภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร
อ่ะ ภาษาบ้านเกิด
หนูไม่ชอบเลี้ยงหนูชอบเตะบอล
อ๋อหนูไม่ชอบเรียน
ตา
<laughs> หนูไม่ชอบเรียนหนูชอบเรียน เอ้าตาคือกลายเป็นเกมรับเฉยเลย
ยืนเท้านำเท้าตามดีๆเท้านำเท้าตาม เออเขายิงไม่ได้เขาเลี้ยงผ่านอยู่แล้วเท้านำเท้าตามมาเร็ว
ไอ้สีเลี้ยง
เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย
พี่ตาทำไมโดนเผาเยอะผม
<laughs> เรียบร้อย ยอมยอมแล้วตาบอกยอมแล้ว
โดนเผาเยอะผมเนี่ย
ยอม ยอมแล้วครับ
สีเลี้ยงมาสีเลี้ยง
ผูกเชือกรองเท้าอยู่
ไม่เลย
โอ้เจอยังมา
โอ้โห อ่ะลูกนั้นเลยเปลี่ยนลูกนั้นเลย
โอ้ยโต้ไปแล้วตามว่ะ
ตัวมันเหลี่ยม
ซ้ายซ้ายเจอซ้ายซ้ายเจอซ้าย
ตายแล้วไปเลี้ยงเข้าไปเลย
ลงอุ้ย
ระวัง
โอ้ย
โอ้ยไม่ใช่
<laughs>
เร็วเร็วเร็ว
เข้าแล้ว เข้าแล้ว
พีอาร์เช็คเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
อ๋อในเนี่ยเลี้ยงพี่ก็แบบเนี้ยเลี้ยงน้องก็เป็นแบบ
<laughs> ตามจะให้คนเอาคืนอยู่
อย่าพูด
ต่อดัก
<laughs>
เรียบร้อย
อ้าวไอ้ก็จี้เจอวัน
เรียบร้อยลื่นด้วย โอ้โหเรียบร้อย
โอ้ยส่งตรงมากเลย
ไปไปไปต่อต่อต่อ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ก็จี้ดักบอลดักบอลเดาทาง
เฮ้ย
มองบอล
โอ้ย
อ่านอ่านอ่าน
เฮ้ย
เสร็จแล้วเหรอ <laughs> เสร็จแล้วมาแล้วดึงก็ไม่อยู่ <laughs> ดึงก็ไม่เฮ้ยช่องนี้ช่องนี้ ช่องสีส้ม พี่เฉลิมขวางอยู่อ่ะเนี่ยช่องนี้ช่องพี่เฉลิมนี่ เอายัง
พี่กำลังไปเลยเมื่อกี้
ถึงก่อน
เติมมันไม่ไหว
ฟังไว้
เอา ไอ้โตใช้
เหนื่อยเหนื่อย
ชนดิชนหน่อยชนหน่อยเฮ้ย
เหนื่อย
ดูหน้า เฮ้ยดูหน้าหน้ามันปวดขี้มาก
เอาหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้โอ้ย
บอกว่าห้ามสไลด์ห้ามสไลด์
แล้วบอลมาฝั่งนี้ได้ไงวะ
ยังไง งั้นพี่จะทำไงตามพี่วีผม ไอ้ตามมาฝั่งนี้
อะไรอะ
ไปสลับสลับสลับ เดี๋ยวสองเดี๋ยวนี้สองสอง
โอ้เนี่ยใครล้มตรงนี้โคตรทุกข์ร้ายหมาด้วยนะ
โอ้ย
ดีนะกูสไลด์
เจอต้นอีกแล้ว
เอาดิจบ
จริงๆนี่ตอนไหนเจอแบบ เกมรับอีกแล้ว
มันกลับมาเจอกันแล้วนะ
เจี๊ยบ
เอาเกมนี้ใครแพ้หนึ่งม้วน
โอ้โหแล้วม้วน
เริ่มมวน
เกมนี้นะใครแพ้หนึ่งม้วนนะ
เดี๋ยวผมไม่ต้องนะ
ที่เหลือโดนแน่
ไปเที่ยวค่ะ มานาที
เหลือมีวิธีชนะเขา
โอ้ไม่เลย
ต้องดัน
เอาเรียบร้อย เรียบร้อย
ตั้งนาน
โอ้พี่ไว้ม้วนเลย เรียบร้อย
เข้าแล้ว
ไปคนละม้วน
ไอ้คนเราไม่อยากม้วนตรงนี้เลย
ผมม้วน
ม้วนเลยม้วนเลย
ไอ้ตาคู่กู
เอาลุก
ก็บอลเก็บข้างหลังไปเลี้ยงบอลมาแล้ว
ไป
เดินไปดิ ม้วนยัง ม้วนม้วนเลยม้วนเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามเก็บห้ามเก็บ
ให้เลี้ยงผ่านให้เลี้ยงผ่านให้เลี้ยงผ่านเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ม้วนเลยเติ้ล
เลี้ยงผ่าน
เร็วห้ามเก็บม้วนเลยม้วนเลย เร็ว
มาในสนามลงมาข้างในสนาม
เฮ้ยม้วนดีๆโอ้โห ตายตายอย่างนี้ตาย
ทีเดียวเอง
นี่มึงนั่งไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ม้วน
เลี้ยงผ่านเลี้ยงผ่านเลี้ยงผ่านไม่ได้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 เลี้ยงผ่านเลี้ยงผ่าน
ม้วนดิ เออ เฮ้ย
เฮ้ยแต่เราจะขา
ดูเบอร์หนึ่งหลักห้า
อ้าวเรียบร้อยดึงดึงด้วย
โอ้โห
เรียบร้อย
มาเข้าไป ไปเลยมั้ย
เลย
อ้าวคนที่คู่เลยปะ
ไป
ยังไม่จบ มา ใครอ่ะ
พี่เวฟไปเลยไหม
ยืมเอาคืนหน่อย
ยัง
เรียกขึ้นหน่อย
อยากม้วนอะไรเงี้ย
เฮ้ยเล่นไปเร็วเล่นไปเล่นไป เลี้ยงลงมา เลี้ยงลงมา ได้ได้เลี้ยงผ่านเลี้ยงผ่านเลี้ยงผ่าน
เสียแล้วดัก
<laughs> ลั่นเลยลั่นเลย
แล้วมันกดดันเขาอะ
แต่อ้อมแต่อ้อม
เดี๋ยวแล้ว อ๋อไฟอยู่ฝั่งนู้น
ยากจบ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 เอา
มีสองลูก
เหลี่ยมดีปะ
คนมันก็พักได้ไหมพี่เต้
แค่นี้เขาไม่ได้ม้วนอย่า
ม้วน
เฮ้ย
พี่กีกุย
อย่าเมาเนี่ย
เฮ้ย
พี่เต้ไม่ให้ม้วนเฉย
ไป
เนี่ยน้องม้วนเลย
2 2 2 2 2 2
จะตัวเป็น2-2นะครับ มา
2 2 คอนเซ็ปต์เดิมเลี้ยงผ่าน เพิ่มจำนวนเป็น2จะเป็นอะไร นะ เอาพร้อม มีเวลา40 วิ เห็นไหมก็40 วิไม่มีผู้ชนะโดนทั้งหมด เอา พร้อม
40 วิครับ
ได้มีรางวัลด้วย
โอ้ยโดนแล้ว <laughs> เรียบร้อย ยังอยู่เป็น เรียบร้อย เรียบร้อย
จะแปลเลย ไม่เลี้ยงอ่ะ โอ้
สองม้วนเลย
มันจะแปล
โอ้โห เรียบร้อยโดนอีกแล้ว อันนี้เข้าแล้ว อันเนี้ยเข้าอันเมื่อกี้ไม่เข้าอันเนี้ยเข้าแล้ว เอาอีกแล้วโกตะ เข้าบี
ได้
มันไม่บิดแล้วถ้าบิดดูไม่ได้แล้ว
เมื่อกี้มันบลึกไปเลยอ่ะ อุ้ย พี่ตา
ม้วนเลยด้วยท้าสี่ม้วน มา รอบที่3ครับ 3 2 1 go สี่ม้วนด้วย กะเอาคืนทีเดียว เอาเรียบร้อยหลุด อึ๊บ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. ไปแล้วเหลือ2-1แล้วเรียบร้อย โอ้โห
I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior.
เรียบร้อยเรียบร้อยยืนดู ยืน ดู ยืน ดู
You know I'll always be a bit.
สี่ เรียบร้อย
เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยยิ่งเหนอ
สนับสนุนช่อง Godji Family ไม่เคยห่างทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ทุก subscribe เป็นพลังใจสำคัญ